ชาวไร่มันสำปะหลังโคราช อดราคาต่ำกว่า 2 บาทต่อกิโลกรัม แบกภาระต้นทุนสูง วอนรัฐเร่งแก้ไข สวัสดีค่ะ ชาวสวนมันสำปะหลังทุกท่านค่ะ ชาวไร่มันสำปะหลังโคราช อดราคามันต่ำกว่า 2 บาทต่อกิโลกรัม แบกภาระต้นทุนสูง วอนรัฐเร่งปัญหาด่วน เมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกมันสำปะหลังรายใหญ่ของโลก ซึ่งปริมาณการผลิตส่วนใหญ่จะเน้นเพื่อการส่งออกกว่า 70% และอีก 30% นำมาใช้ในประเทศ แต่หลังจากประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่ลูกค้าสำคัญของไทยลดปริมาณการสั่งซื้อมันเส้นลง โดยนำข้าวโพดที่ปลูกในประเทศจีน มาใช้ทดแทนปริมาณนำเข้ามันสำปะหลังจากไทย รวมทั้งหันไปซื้อจากประเทศอื่น อย่างเช่น ประเทศเวียดนาม ซึ่งราคาถูกกว่าไทยด้วย จึงทำให้ปริมาณการส่งออกมันสำปะหลังจากไทยตกต่ำลงอย่างมาก ขณะเดียวกันผลผลิตภายในประเทศก็ออกมาเป็นจำนวนมากด้วย จึงทำให้ผลผลิตภายในประเทศมีปริมาณมากจนเกินใช้ ส่งผลให้เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังต้องเผชิญกับปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ล่าสุดราคามันสำปะหลังตกลงต่ำกว่า 2 บาทต่อกิโลกรัม และบางพื้นที่เหลือแค่ 1 บาท 20 สตางค์ต่อกิโลกรัมเท่านั้น จะแตกต่างกันไปตามชนิดและพื้นที่ นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆ อย่างภายในประเทศด้วย เพราะผู้ประกอบการที่รับซื้อมันสำปะหลัง จะมีทั้งลานขนาดใหญ่ที่จะซื้อหัวมันสดแล้วนำมาตากทำมันเส้น กับลานย่อยที่ซื้อมาจากเกษตรกรแล้วขายส่งต่อให้กับโรงแป้งหรือลานมันขนาดใหญ่อีกทอดหนึ่ง ถ้าในพื้นที่มีลานรับซื้อมันสำปะหลังจำนวนมาก ผู้ประกอบการก็จะแข่งขันราคารับซื้อกัน ทำให้เกษตรกรขายมันสำปะหลังได้ราคาดี และถ้าลานมันสำปะหลังอยู่ใกล้กับโรงแป้งที่ทำให้ราคาสูงด้วย ต้นทุนค่าขนส่งก็จะต่ำลง ราคารับซื้อมันสำปะหลังก็จะสูงตาม ซึ่งลานรับซื้อส่วนใหญ่จะอยู่ในโซนภาคอีสานและจังหวัดนครราชสีมา เป็นจังหวัดที่มีแหล่งปลูกมันสำปะหลังมากที่สุดของประเทศ วันที่ 19 กรกฎาคม 2568 ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปสำรวจพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสอบถามเกษตรกรเกี่ยวกับปัญหาราคามันสำปะหลัง และภาวะต้นทุนที่ต้องแบกรับ โดยได้พบกับนายนพเก้า พันประโคตร อายุ 37 ปี ชาวบ้านตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว ที่ครอบครัวยึดอาชีพปลูกมันสำปะหลังมานาน ซึ่งปัจจุบันปลูกมันสำปะหลังไว้ทั้งหมด 200 ไร่ โดยนายนพเก้าเปิดเผยว่า ปีนี้ประสบกับปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำอย่างหนัก ลงทุนปลูก แต่แทบจะไม่ได้อะไรเลย เพราะต้นทุนการผลิตมีแต่สูงขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีลด ตั้งแต่เริ่มปลูกมันต้องจ่ายค่ารถไถ ค่าขุด ค่าร่อง ค่าคนงาน ค่าปุ๋ย ประมาณไร่ละ 5,000 ถึง 6,000 บาท เป็นอย่างต่ำ ยังไม่รวมค่าน้ำมันและค่าอื่นๆ อีก ปีปีหนึ่งก็ลงทุนเป็นหลักแสน แต่ราคาขายกลับตกต่ำลง ปีนี้แย่สุดๆ ขายได้กิโลกรัมละบาทกว่าๆ ล่าสุดได้แต่กิโลกรัมละ 1 บาท 65 สตางค์เท่านั้น ซึ่งลานมันที่รับซื้อจะคิดตามเปอร์เซ็นต์แป้ง ถ้าเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ถึง บางโรงงานก็จะกดราคาลงอีก และตอนนี้โรงแป้งที่อยู่ใกล้ๆ ปิดโรงงาน ตนจึงจำเป็นต้องนำผลผลิตออกไปขายนอกอำเภอ อย่างเช่น ที่อำเภอขามทะเลสอ ทำให้มีภาระค่าขนส่งเพิ่มขึ้น เพราะระยะทางไกลมาก แต่ยังโชคดีที่มีโรงแป้งให้ราคาดีหน่อย โดยซื้อแป้ง 25% จะรับซื้อที่ราคากิโลละ 2 บาท 20 สตางค์ ทำให้ขายได้ราคาเพิ่มขึ้น จึงอยากให้รัฐบาลช่วยดูแลเรื่องราคารับซื้ออย่างจริงจังด้วย อย่าปล่อยให้ราคาดิ่งลงหนักแบบนี้ เป็นปัจจัยการผลิตอื่นๆ เช่น ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าแมลง อยากให้ดูแลควบคุมราคาให้ได้ ส่วนค่าแรง ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ค่าขนส่ง ก็ควบคุมไม่ได้ มีแต่แพงขึ้น ขุดหัวมันสำปะหลังไปส่งขาย ได้เงินมาก็หมดไปกับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ มองแทบไม่เห็นกำไรเลย เพราะมันสำปะหลังที่นำไปขายเปอร์เซ็นต์แป้งไม่มี ใน 1 ตันจะขายได้ราคาแค่ กิโลกรัมละ 1 บาท 65 สตางค์เท่านั้น จากราคากลางของโรงแป้งในจังหวัดนครราชสีมา ถ้าหัวมันสดเชื้อแป้ง 30% ราคารับซื้อหัวมันสดจะอยู่ที่กิโลกรัมละ 2 บาท 15 สตางค์ถึง 2 บาท 80 สตางค์ และถ้าเชื้อแป้ง 25% จะรับซื้อที่กิโลกรัมละ 1 บาท 80 สตางค์ถึง 2 บาท 20 สตางค์ ซึ่งมันสำปะหลังของตนจะขายไม่ค่อยได้ราคา เมื่อหักค่าใช้จ่ายก็เหลือกำไรมาแค่พันกว่าบาทเท่านั้น จึงอยากให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำโดยด่วน เกษตรกรปลูกมันสำปะหลังจังหวัดสกลนคร เร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตหลังฝนตกต่อเนื่อง หวั่นหัวมันเน่าเสี่ยงขายไม่ได้ราคา จังหวัดสกลนครมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ในพื้นที่ราบลุ่มมีน้ำท่วมขัง เกิดผลกระทบกับเกษตรกรที่ปลูกมันสำปะหลัง มีน้ำท่วมขังในไร่มันสำปะหลัง เกษตรกรจึงพากันเร่งถอนหัวมันหนีน้ำท่วม ส่งขายก่อนที่มันสำปะหลังจะเน่าเสียและขายไม่ได้ราคา แม้ว่าราคารับซื้อมันหัวสำปะหลังในช่วงนี้จะลดลงก็ตาม นายรุ่งศักดิ์ ผ่องอ่อน เกษตรกรปลูกมันสำปะหลัง บ้านนาดี ตำบลนาหัวบ่อ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เล่าว่า ตนปลูกมันสำปะหลังปีนี้ฝนตกลงมาประมาณ 2-3 เดือนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 10 มิถุนายน จนกลางเดือนกรกฎาคม ตนปลูกมันสำปะหลังเนื้อที่ประมาณ 17 ถึง 18 ไร่ ตั้งแต่พฤษภาคม ใช้เวลาประมาณ 1 ปีกว่าแล้ว มีความจำเป็นต้องขุดขึ้นมาขาย เพราะฝนตกลงมาทุกวันทำให้น้ำท่วม น้ำขังไร่มันสำปะหลัง ผลผลิตมันสำปะหลังเริ่มเน่าเสียไปแล้ว 4-5 ไร่ พอมันสำปะหลังเน่าเสียเปอร์เซ็นต์แป้งก็จะลดลง ราคามันสำปะหลังก็ถูกลงอีก เลยมีความจำเป็นต้องรีบขุดมันสำปะหลังไปขาย ราคารับซื้อมันสำปะหลังที่โรงแป้งในอำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ซึ่งรับซื้อตามเปอร์เซ็นต์แป้ง หากต่ำกว่า 16% ก็จะไม่รับซื้อ ต้องมี 16% ขึ้นไป ราคาจะอยู่ 1 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาจะเริ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์แป้ง รถบางคันเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์แป้งแล้วอยู่ที่ 20% หรือ 23% ช่วง 2-3 วันก่อนที่มีฝนตกลงมาเปอร์เซ็นต์แป้งก็อยู่ที่ 17% ตอนนี้รู้สึกหนักใจหากมีฝนตกลงมาอีก ช่วงนี้เลยมาเร่งขุดหัวมันสำปะหลัง ให้แล้วเสร็จก่อนที่จะมีฝนลงมาอีก ฝากถึงผู้มีส่วนที่เกี่ยวข้องว่า เกษตรกรอยากให้ราคามันสำปะหลังสูงขึ้นกว่านี้อีกหน่อย พาณิชย์เดินหน้าจัดงานประชุมสัมมนามันสำปะหลังโลก ยกระดับมันสำปะหลังไทย ขยายตลาดส่งออก ดันเศรษฐกิจฐานรากเติบโต คลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ